ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมก็เป็นแอปใหม่เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า Wallet ฟรีๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผมก็เป็นแอปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เนาะก็ไปกดดาวน์โหลดกันได้นะครับผมสำหรับแอปนี้ก็เล่นฟรีบนมือถือ Android นะครับในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเนาะใครที่มีมือถือ Android เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับมาดูขั้นตอนการสมัครกันนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงจะสมัครได้นะครับในส่วนของแอปนี้เนาะโอเคนะครับผมพอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เราทำการกดเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับน่าจะมีในส่วนของระบบของอ่า Apple ด้วยเนาะไม่รู้ว่า iPhone เนี่ยเล่นได้หรือเปล่าเนาะลองดาวน์โหลดมาดูนะครับเพราะว่ามันมีการสมัครของ iPhone อยู่นะครับที่เป็นรูป Apple นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Facebook แล้วก็ Google นะครับผมเราก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะพอเราสมัครผ่าน Facebook แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับตั้งชื่อนะครับผมเป็นชื่อยานอวกาศของเรานะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมยานอวกาศเนาะเราก็ตั้งชื่อของเราลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้นะเพราะว่าผมลองตั้งภาษาไทยแล้วนะตั้งได้นะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยจากนั้นนะครับผมตรงนี้เขาก็จะแจ้งว่าหากคุณนะครับได้รับรหัสเชิญจากผู้มีอิทธิพลนะครับโปรดป้อนรหัสเชิญนะครับเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นนะครับช่องให้เรานะครับใส่รหัสเชิญนะครับในส่วนของรหัสเชิญเนี่ยถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ดูที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับใส่ตามนี้ได้เลยหรือว่าจะดูที่ด้านซ้ายมือก็ได้เนาะผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้นะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับตรงนี้เราจะใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยก็คือมันจะใส่ไม่ได้อีกแล้วนะครับเราต้องใส่นะใส่แล้วเนี่ยเราจะได้รับ หมื่น คะแนนนะครับผมพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับในส่วนของคะแนนนะครับที่เป็นรูปดาวเนาะเราจะได้ หมื่น ดาวนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมการสำรวจอวกาศนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะเล่นง่ายนะครับไม่ยากนะครับผมในส่วนของเมนูต่างๆก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับเราสามารถดูแล้วก็อ่านได้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมรูปอ่าดาวเทียมนะครับผมตรงนี้เป็นดาวเทียมเนาะเราจะกดรับดาวตรงนี้ได้นะครับผมเมื่อครบเวลาตรงนี้นะครับมันจะมีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเนาะในการกดอ่ากดรับดาวเทียมตรงนี้ได้นะครับจะได้เป็นในส่วนของดาวที่จะเก็บไว้สะสมตรงด้านบนตรงนี้นะครับผมนี่ฮะตรงนี้เลยนะก็กดรับได้เนาะผมเหลือเวลาอีกสิบสองนาทีในการกดเนาะเพราะว่าผมเพิ่งกดไปนั่นเองนะครับต่อไปด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงกล่องตรงนี้นะครับจะเป็นการกดรับในส่วนของอ่าชิ้นส่วนนะครับของ ต่างๆนะครับก็รอเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีถึงจะกดรับได้นะในส่วนของรางวัลหรือว่าของชิ้นส่วนอ่าตรงนี้นะครับอะไรตรงนี้นะเราสามารถเอาไปขายเป็นดาวได้นะครับผมเราสามารถเอาไปขายได้นะต่อไปนะครับผมตรงรูปอ่ากระสวยตรงนี้นะที่เป็นรูปกระสวยตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จัดเก็บนะครับระดับหนึ่งเนาะอ่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลจะเปลี่ยนแปลงเป็นสองร้อยนะครับเราก็ต้องรอเนาะตัวนี้ก็มีรูปอวกาศของเรานะครับอันนี้อยู่ระดับหนึ่งอยู่เลยนะเพราะว่าเราเล่นมาเรื่อยๆนะครับเพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นมันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมด้านล่างนะครับผมตรงนี้การสำรวจเนาะเราก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสำรวจดาวเคราะห์นะครับผมเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะตรงนี้มันจะเล่นได้หกครั้งนะครับมากดเข้าไปนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมตรงนี้ให้เรากดคลิกย้ำๆย้ำๆให้เร็วที่สุดเลยนะคลิกย้ำๆเลยนะตรงนี้จะเป็นการกดหาชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมหรือว่าอะไรต่างๆเนาะอันนี้เป็นสารจากดาวเคราะห์จะเพิ่มมูลค่าเมื่อรวบรวมด้วยกันครับเรากดตกลงไปเนาะนะครับเหลืออีกห้าครั้งเนี่ยเราก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับต่อไปนะครับผมอันที่สองนะครับตรงนี้จะเป็นการเปิดประตูและออกสู่ดาวดวงที่คุณเลือกนะเราก็กดเปิดนะครับเราก็เลือกไปเลยว่าเราจะไปดาวไหนนะครับผมดาวดาวเคราะห์ผลไม้เนาะที่เปิดอยู่นะครับเราก็เลือกแล้วเราก็กดดูวิดีโอนะครับโอเคนะครับผมก็กดดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการออกเดินทางนะครับในส่วนของดาวเคราะห์ผลไม้เนาะเราก็กดต่อไปได้นะครับรอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะในการกดตรงนี้นะครับให้เรากดย้ำๆนะครับผมกดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอ่าสารจากดาวเคราะห์ของเราเนาะเอาไว้ใช้ในการผสมแล้วก็เอาไว้ขายในส่วนของการขายเนี่ยเราจะได้รับเป็นดาวมาเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน wallet ได้นะทุกคนเหลือเวลาอีกนะครับหกสิบนะครับผมหกสิบนาทีเนาะก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับกดต่อไปนะครับด้านล่างนะครับตรงนี้เราจะต้องมีสามร้อยดาวเนาะในการแลกเปลี่ยนเนาะนะครับคุณต้องใช้ดวงดาวนะเพื่อค้นหาดาวเคราะห์หรือไม่นะครับถ้าเราตกลงนะครับก็คือเราจะเสียดาวตรงนี้ในการค้นหาดาวเคราะห์ใหม่นะครับผมอันนี้ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับย้อนกลับมานะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของสถานีอวกาศนะครับเราก็กดเข้าไปเนาะตรงนี้นะครับเป็นโบนัสนะครับการสำรวจนะครับได้รับ หนึ่งพัน ดาวเราก็กดเข้าไปอ๋อตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจให้ครบก่อนนะครับการสำรวจเนาะต้องทำให้ครบสิบครั้งนะครับถึงเราจะได้รับ หนึ่งพัน นะถ้าเรายังไม่ครบเราจะไม่ได้นะครับผมเราต้องไปสำรวจก่อนนะครับผมต่อไปนะครับผมห้องปฏิบัติการนะครับห้องปฏิบัติการตรงนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนจากวัสดุนะครับที่เลือกเป็นวัสดุบนดาวเคราะห์ผลไม้นะครับเราก็กดเปลี่ยนได้นะเห็นไหมก็คือดาวเคราะห์ต่างๆนะครับก็คือด้านล่างตรงนี้เราสามารถเอามาเปลี่ยนแปลงได้นะนี่ครับเราก็กดไปนะครับแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นดาวเคราะห์อื่นได้นะครับผมประมาณนี้ในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับดัดแปลงยานอวกาศนะครับผมในส่วนของการดัดแปลงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่าตรงนี้นะครับผมจะมีรูปกระสวยหรือว่าดาวเทียมนะตรงนี้นะเราจะต้องมีชิ้นส่วนนะครับในการดัดแปลงนะครับผมนี่ครับก็ให้เราติดตั้งลงไปนะโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่มีชิ้นส่วนอะไรเลยเนาะในการติดตั้งหรือว่าการดัดแปลงของยานอวกาศของเรานะครับต่อไปเป็นร้านค้านะครับผมในส่วนของร้านค้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการซื้อนะครับในส่วนของยาน ยานยานอวกาศแล้วก็ดาวเทียมนะครับก็จะมีดาวเทียมระดับสองแล้วก็ยานอวกาศระดับสองนะครับแล้วก็ดาวเทียมระดับสามเนาะเราสามารถมากดซื้อได้โดยการใช้ดาวที่เรามีอยู่นะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูที่เมนูการท่องเที่ยวนะครับผมเรากดไปที่การท่องเที่ยวเนาะตรงนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวของดาวเพื่อนของเรานะครับผมเป็นดาวเพื่อนของเราเนาะเราสามารถกดท่องเที่ยวได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะครับเราจะได้ตรงนี้มากดตกลงนะครับผมต่อไปนะครับถ้าเราจะรับตรงนี้นะครับเราจะต้องดูวิดีโอในการรับเนาะเราก็ดูวิดีโอเพื่อที่จะรับในส่วนของชิ้นส่วนตรงนี้ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมพื้นที่จัดเก็บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จัดเก็บของเรานะครับหรือวัสดุต่างๆอัญมณีนะครับรายการพิเศษนะครับผมประมาณนี้เนาะที่เราเก็บสะสมไว้อยู่นะครับต่อไปนะครับผมเป็นเมนูร้านค้านะครับผมในส่วนของร้านค้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาวัสดุต่างๆเนี่ยมาขายเป็นดาวได้นะวัสดุตรงนี้เราก็ได้จากการไปสำรวจนะครับโดยการกดที่รูปดาวเคราะห์นะตามที่ผมได้สอนไปเนาะให้กดย้ำๆนะครับเราจะได้รับวัสดุต่างๆมาแล้วเราก็เอามาขายได้นะอย่างเช่นเนี่ยผมจะขายมะพร้าวนะครับผมแล้วกดขายไปสองอันนะอ่าผมมีอันเดียวเราก็กดขายไปนะครับเราก็จะได้ดาวมาที่ห้าสิบห้าดาวนะครับมันก็จะรวมอยู่ที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่จะเป็นการขายนะครับผมนี่ผมมีเยอะมากแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอามาขายแลกดาวนะครับต่อไปนะครับผมวิธีการแลกของรางวัลเนาะให้เรากดไปที่รูปกระเป๋าสีส้มด้านบนขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับจะมีในส่วนของ Grab นะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับโลตัสนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วก็ GrabFood หนึ่งร้อยบาทนะครับผม GrabMart นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็เป็น True Money Wallet หนึ่งร้อยบาทนะครับ Visa นะครับแล้วก็บัตร Mastercard นะแล้วก็ Lazada นะครับผมประมาณนี้นะครับการแลกเงิน True Money Wallet นะครับเราจะต้องมีดาวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดาวนะจะได้หนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวลองกดดูว่าเขาจะให้เรากรอกอะไรนะครับตรงนี้นะครับผมเขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับแล้วเขาก็จะส่งในส่วนของบัตรเงินสดสำหรับ True Money Wallet เข้ามาให้เราเติมผ่านอีเมลนั่นเองนะครับเขาจะไม่เติมเข้า True Money Wallet ให้เราเองนะเราจะต้องกรอกอีเมลแล้วก็กดส่งไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของการใช้งานของแอปใหม่ยานอวกาศนะครับผมมองว่าแอปนี้ก็เล่นง่ายนะไม่ยากตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรพอได้ไปนั่งเล่นดูแล้วเนี่ยมันก็เล่นง่ายนะครับก็จะเป็นการสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะหาวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอามาผสมแล้วก็เอามาขายนะครับเป็นเงินเงินในเกมนะครับก็คือดาวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับก็กดมาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปนะแล้วก็กดไปที่บัญชีของเรานะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของการลงทะเบียนนะครับสำหรับเป็นผู้มีอิทธิพลในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับถ้าเราไม่ลงทะเบียนตรงนี้เราจะไม่สามารถเอารหัสโค้ดหรือว่าเอาลิงก์การแนะนำเพื่อนได้เนาะพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราใส่ในส่วนของอีเมลของ ช่องทางการแนะนำเพื่อนของเรานะครับจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ของเราก็ได้เนาะแค่เอาลิงก์มาใส่นะครับผมเราก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับพอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับมันจะมีรูปหัวใจขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถกดเข้าไปตัวนี้ก็จะมีในส่วนของรหัสโค้ดของเราเราสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้แล้วก็ ยู อาร์ แอล นะครับก็สามารถเอาไปแนะนำต่อได้เนาะการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับ หนึ่งหมื่น ดาวต่อหนึ่งคนนะครับก็สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยใส่รหัสโค้ดกันด้วยเนาะถ้าผมครบขั้นต่ำแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนเงินให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ